สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงที่คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลย ลัคนาคุณก็ต้องไปผูกดวงเพื่อหาลัคนากันมาเองก่อน ส่วนราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะคลิปนี้จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะในการทำนายดวง โดยครึ่งแรกจะพูดถึงไพ่ขอโทษค่ะครึ่งแรกจะพูดถึงการเดินทางของดวงดาวในแบบของโหราศาสตร์ไทยก่อน แล้วก็ครึ่งหลังถึงจะพูดถึงไพ่นะคะ ในส่วนของไพ่เนี่ยจะเป็นดวงความรักพลังบวกด้วยนะคะ ก็จะเป็นการอ่านในเชิงบวกที่จะทำให้คุณมีความหวัง มีความศรัทธา มีกำลังใจมากขึ้นเกี่ยวกับความรัก แต่จะเชิงบวกอย่างไรก็จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดวงความรักนี้ เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงินประจำครึ่งปีแรกของปี 64 มีอีกคลิปนึงแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ขอแจ้งก่อนนะคะว่าเกด เป็นคนที่ไม่มีญาณอย่างรู้อะไรเลย เป็นนักพยากรณ์ที่พยากรณ์ตามสถิติ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะอ่านไปตามที่ดวงดาวว่าอย่างไงก็อ่านไปอย่างนั้นนะคะ ไพ่มันออกมาทรงไหนตามสถิติแล้ว เพราะไพ่แบบนี้มันจะต้องเกิดเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อ่านไปตามนั้น ไม่ได้มีญาณอย่างรู้ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรง คุณอาจจะไม่ได้ตรงตามสถิติก็ได้ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อน เปิดศักราชมาเลยดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็คือดาวพระพุธค่ะ มาอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพเรือนมรณะนะคะ เปิดขึ้นมาก็เจอมรณะเลย ดาวความรักก็คือดาวพระพฤหัส ก็อยู่ที่ภพเรือนมรณะอีก ดาวความรักกับดาวประจำตัวกุมกันแต่ดันกุมกันในภพเรือนที่เสีย แต่อย่าเพิ่งตกใจหนักมากไปนะคะ เนื่องจากว่าเป็นความโชคดีของคุณที่ดาวมรณะก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นมันเลยทำให้ความเป็นมรณะมันลดทอนลงค่ะ เมื่อดาวเสียมาอยู่ในภพเรือนของตัวเองนะคะ มาอยู่ในภพเรือนที่เสียเนี่ยความเป็นมรณะมันก็แตกกระจายไปทำให้มันไม่ได้เสียหายมากนักนะคะแต่การที่ดาวความรักกับดาวตัวตนกุมกันอย่างนี้แปลว่าคุณก็หนีความรักไปไม่พ้นหรอก ยังไงซะคุณก็ต้องมีความรักวนเวียนอยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าเป็นคนมีคนคุยหรือว่าเป็นคนมีคู่แล้วก็ตาม มันจะมีความรักมาวนอยู่รอบตัวไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคะ แต่ตรงนี้นะคะเนื่องจากว่ามันอยู่ในภพมรณะ แล้วก็มีดาวพระเสาร์เนี่ยมากุมด้วยดาวพระเสาร์ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในจุดที่เข้มแข็ง แล้วก็ช่วยทำให้ความเป็นมรณะมันลดทอนลง มรณะก็คืออุปสรรคปัญหา ความเสียหายความเลิกลาหย่าร้างนะคะมันลดทอนลงไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกลาสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยแล้วนะคะแต่ว่ามรณะก็คือมรณะดาวพระเสาร์ก็คือดาวพระเสาร์จะบอกว่าความรักมันดีเด่นมันก็คงจะไม่ใช่มันก็ต้องมีจุดที่จะต้องประคับประคองมีจุดที่มีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขคุณต้องปวดหัวอยู่บ้างเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ทรงนี้ไปจนถึงช่วงมีนาคมนะคะดาวตัวตนของคุณจะเดินออกและจะเดินออกจากภพมรณะตรงนี้นะคะพอเดินออกไปปั๊บมันก็จะเป็นช่วงช่องโหว่เพราะว่าดาวประจำตัวกับดาวความรักไม่ได้กุมกันแล้วดังนั้นมันก็มีช่วงเหมือนกันที่ความรักอาจจะดูห่างเหินห่างไกลไปเพราะว่าดาวคนรักยังอยู่ในภพมรณะอยู่เลยแต่ว่าดาวตัวตนคุณไปซะแล้วนะคะแต่ตรงเนี้ยดาวตัวตนเนี่ยเมื่อย้ายภพเรือนแล้วเป็นอยู่ในจุดที่ดีนะคะอาจจะเป็นช่วงเว้นวรรคทางความรักแต่เป็นการเว้นวรรคที่ดีเป็นการเว้นวรรคเพื่อมาคิดทบทวนว่าเราจะเอาอย่างไรดีกับความรักที่มันมีจุกจิกจุกจิกในช่วง 2-3 เดือนแรกของปีนะคะแล้วทีนี้พอในช่วงตั้งแต่ 29 มีนาเอาเป็นว่าพูดง่ายๆคือเมษาแล้วกันดาวความรักก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ในภพเรือนที่ดีขึ้นแล้วนะคะก็คือในราศีกุมนี่เป็นภพเรือนสุภะถึงแม้ว่าณตอนนั้นที่ดาวความรักย้ายมาดาวตัวตนของคุณก็ย้ายออกไปแต่ว่ามันกลายเป็นว่าดาวตัวตนก็ย้ายออกไปอยู่ในภพเรือนที่ดีดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดีดังนั้นในช่วงกลางๆใกล้จะกลางปีนะคะ ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาโอกาสทางด้านความรักดูจะประคับประคองได้ดีขึ้นอุปสรรคปัญหาดูค่อนข้างจะคลี่คลายไปแต่ถามว่าดีเด่นเลยไหมยังไม่ดีเด่นเพราะว่าดาวความรักของคุณเดินผิดปกติค่ะในช่วงปี64ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะมีการเดิน เร็วผิดปกติบ้างช้าผิดปกติบ้างนะคะก็เลยทำให้สถานการณ์ความรักของคุณนั้นมันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้มันยังอยู่ในช่วงที่เปราะบางแต่ก็คุณมีโอกาสค่ะที่ถ้าคุณปล่อยวางอุปสรรคปัญหาเดิมๆหรือว่าปล่อยวางความคาดหวังอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้กับคนรักหรือที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะได้ในรูปแบบความรักนะคะว่าถ้ามีคนรักความรูปแบบความรักของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือมีความฝันมีความหวังตรงนี้นะถ้าคุณปล่อยวางตรงนั้นคือมันไม่ได้ดั่งฝันไม่ได้ดั่งหวังแต่ถ้าคุณปล่อยวางได้นะคะคุณก็มีโอกาสจะพบกับความรักที่รอคอยได้แต่เป็นความรักที่คุณต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์นะคะแต่มันก็เป็นความรักที่ดีได้นะอันนี้อยู่ที่ตัวของคุณด้วยนะคะว่าคุณปล่อยวางได้แค่ไหนแต่ถ้าตัวของคุณนะยังยึดมั่นถือมั่นว่าความรักมันจะต้องเป็นแบบนี้คนรักจะต้องพัฒนาตัวเองจะต้องปรับปรุงตัวเองให้มันดีอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องแก้ไขข้อไม่ดีของเขาจุดไม่ดีของเขาถ้าคุณยังอยู่ตรงแบบนี้อยู่เนี่ยความรักมันก็จะยังจุกจิกใจมันก็จะยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะก็อยู่ที่คุณด้วยเพราะดูทิศทางแล้วคนรักเนี่ยเขาไม่ได้จะแก้ไขอะไรนะคะเขาก็จะเป็นของเขาไปนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ยังดูว่าเขายังมั่นคงกับคุณดีอันนี้คือเรื่องราวของดวงดาวต่อมาเป็นเรื่องราวของไพ่บ้างนะคะ ไพ่เนี่ย เราจะไม่ได้แบ่งแยกเป็นแบบว่า ละเอียดนะคะว่าคนโสดสนิทหรือคนมีคนคุยหรือว่าคนมีคู่นะคะเอาเป็นว่าคนโสดเดี๋ยวเราจะพูดกันถึงคนโสดว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมส่วนคนที่เป็นสถานะไม่ว่าจะคนคุยหรือเป็นคู่กันนะคะถ้าคุณมีปัญหาความรักอยู่นะคะอันนี้เป็นดวงความรักพลังบวกเราจะมาให้กำลังใจกันในเชิงที่มีพื้นฐานบนความเป็นจริงด้วยนะคะแต่ถ้าความรักของคุณนั้นอยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้วนะคะก็แปลว่าคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมา รับพลังบวกอะไรนะคะคุณก็ดีของคุณไปนะคะก็ขอให้ไปมีความสุขกับความรักตรงนี้เราจะพูดถึงคนที่มีปัญหาความรักไม่ว่าคุณจะมีปัญหาความรักกับใครคุณนึกถึงคนนั้นเอาไว้นะคะนึกถึงคนนั้นเอาไว้ตั้งเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคนนั้นที่คุณนึกถึงกันแต่ก่อนอื่นเราจะให้กับคนโสดก่อนคนโสดสนิทที่ยังไม่ได้มีใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมดูว่ามีโอกาสที่จะเจอความรักที่คุณรอคอยแต่เป็นคนรักที่อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังนั่นแปลว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายนะคะถ้าในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเป็นแนวของคนต่างชาติหรือคนที่มาไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือได้เจอจากการเดินทางถ้าเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะคะอาจจะเป็นคนรักที่มีลักษณะที่เป็นอาจจะเจอจากที่ไหนก็แล้วแต่เลยแต่ว่ามีลักษณะที่เป็นคนทำงานมีลักษณะที่เป็น คนที่เอาการเอางานนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีหรือไม่ก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอย่างนี้นะคะ ตลอดทั้งครึ่งปีแรกเลยเนี่ยดูว่าโอกาสทางด้านความรักมีเข้ามาได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าตัวตนของคุณน่ะบางทีมีสเปคแล้วคนที่เข้ามาน่ะมันยังไม่ได้ตรงสเปคนะคะหรือว่าคนที่ชอบมีแต่เขาดันไม่ได้ชอบเราไอ้คนที่เราไม่ได้ชอบเขาดันมาชอบเราแล้วเราก็แหมมันจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณต้องเปิดใจให้กับคนที่คุณอาจจะไม่ได้มองเขานะคะส่วนคนที่คุณมองเขาชอบเขาถ้าเขาไม่ได้มองคุณบางทีก็ปล่อยเขาไปนะคะอาจจะไม่ได้ดังหวังเป๊ะแต่ถ้าคุณลองเปิดใจมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักที่รอคอยมานานคือในช่วงในรูปลักษณะหรือว่าไม่ได้ตรงสเปคหรือคุยแรกๆไม่ค่อยถูกใจแต่พอคุยไปนานๆบางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่ใช่ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ มีโอกาสตั้งแต่ต้นปีแหละนะคะมกราคมกุมภามีนานะคะ ในช่วงถ้าคุณปล่อยโอกาสให้ผ่านไปนะเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันออกเป็นแนวคุณก็มีคนคุยได้นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นกระชับความสัมพันธ์เพื่อที่จะมาเป็นคนรักนะคะก็ช่วงเวลาดีๆที่สุดสำหรับชาวเมถุนนะคะก็อาจจะเป็นช่วงประมาณเมษานะคะหรือไม่ก็กุมภากับเมษาอย่างเงี้ยนะคะก็ลองเปิดใจดู ทีนี้มาคนที่มีคนที่คุณตั้งไว้เอาไว้เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะว่าคุณอยากจะถามถึงคนนี้นะคะว่าความรักของคุณและเขาในครึ่งปีแรกของปีหน้าเป็นอย่างไรทิศทางก็คือคุณจะได้ความรักที่รอคอยนะคะจากเขาเพียงแต่ว่าคุณต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างไปก่อนต้องอย่าคาดหวังเพราะคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังเขาอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่คุณอยากให้เขาเป็นนะคะเมื่อคบกันไปแล้วถ้าสมมุติเป็นแค่คนคุยเมื่อคบกันไปคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วมันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้แต่เขาอะก็ดูจริงใจกับคุณนะส่วนคนที่เป็นคู่กันแล้วบางทีคุณตั้งความหวังไว้กับคนรักว่าคนรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความรักมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันไม่ได้นะคะเขาไม่ได้ดูเป็นคนที่จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณแต่เขาดูมีความมั่นคงกับคุณมากนะคะภาพไพ่ของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นี้เขาได้ไพ่ราชาถือเหรียญราชาถือเหรียญเป็นคนที่มั่นคงค่ะมองไปยาวๆเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะแต่เขาไม่ใช่เป็นคนที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณไม่ใช่เป็นคนหวานแหววไม่ใช่เป็นคนโรแมนติก แต่เป็นคนที่พยายามที่จะทำความรักให้มันมั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอของมันไปเรื่อยๆถ้ามีปัญหาอะไรเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะรีบแก้เพราะว่าราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลเขาจะมองไปไกลๆเบื้องหน้านะคะว่าโอเคอะไปไกลเขาไม่ได้มามองปัญหาเล็กๆในปัจจุบันณขณะนี้ที่คุณรู้สึกว่ามันแหมมันยังไม่ได้ดั่งใจอะนะคะเขาไม่ได้แก้เขาเพิกเฉยกับตรงนั้นแล้วเขาไปมองไกลๆว่าอย่างน้อยไปในอนาคตมันยังมีกันและกันอยู่เขามองภาพรวมกว้างในขณะที่บางทีคุณไปเจาะที่รายละเอียดมันเลยมองกันคนละจุดก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้ดั่งหวังเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไปมองภาพกว้างเหมือนกับเขานะคะแล้วก็ปล่อยวางไอ้เรื่องอุปสรรคปัญหาบางคนเคยมี กรณีพิพาทกันมาเคยมีโกรธเคืองกันมาเคยมีการทำผิดกันมานะคะคุณต้องให้อภัยเพราะว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ดูว่าจะมารับปากว่าโอ๊ยต่อไปเขาจะต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเขาจะทำให้คุณดูดังนั้นคุณก็ต้องให้อภัยแล้วก็รอดูว่าเขาจะทำได้จริงไหมนะคะส่วน ความรักความสัมพันธ์ที่จะดำเนินไปนะคิดว่ามันเรื่อยๆมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาไปบ้างในช่วงต้นปีแต่พอเริ่มกลางๆปีนะถ้าคุณเริ่มปล่อยวางได้ถ้าคุณเริ่มปลดความคาดหวังอะไรได้นะคะถ้าคุณไม่คาดหวังในตัวเขาคุณจะไม่ผิดหวังเพราะเขาก็จะไม่ไปไหนหรอกเขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละอยู่กับคุณไปเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นความรักที่อาจจะไม่ได้หวานสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดูเหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนใจเป็นคู่ชีวิตเป็นที่ปรึกษานะคะให้แก่กันได้ดีมันจะเป็นทรงนี้มากกว่าที่จะไปมองในเรื่องของความรักแบบชุ่มชื่นหวานฉ่ำนะคะแต่ว่าคิดว่าถ้าคุณปล่อยวางอะไรบางอย่างได้คุณจะมีความสุขกับความรักได้มากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี64ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะรายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านแล้วอยู่ที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn นะคะลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะแล้วก็ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ LINE ลิงก์ของ LINE ก็แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ add friend ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ